สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ 1112 ออโต้นะคะ วันนี้นะคะสำหรับสายลุยนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เราเอารถ 7 ที่นั่งนะคะ ยอดนิยมสำหรับใครหลาย ๆ คนมารีวิวกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะเอารถ Toyota Fortuner นะคะ ของเรามีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้นะคะ มาดูภายนอกภายในกันนะคะ ว่ารถสวยแค่ไหนนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2012 นะคะ ตัว 3.0V ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะคะ ตัวนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ 658,000 บาทนะคะ ราคาในคลิปนะคะจะเป็นราคาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ 658,000 บาทนะคะ รายละเอียดภายในภายนอกเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูกันค่ะ ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมของปี 2012 เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะไฟหน้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่าง ด้านข้างตัวนี้นะคะกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาด้วย ตัวนี้นะคะจะได้กันสาดนะคะที่ติดมาแล้วนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะของประตูนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วด้วยเช่นกันนะคะ รอบคันเลยนะคะ ด้านบนนะคะมีแหลกหลังคาแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านล่างก็มีบันไดนะคะ มาดูที่ล้อกันบ้างค่ะ ตัวนี้ดอกยางนะคะ ดอกยางยังเหลือๆเลยนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 3.0 นะคะ 3.0V นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะคะ มีไฟทับทิมด้านล่างนะคะ มีด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ อยู่ตำแหน่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดภายในด้านท้ายดูค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถนะคะฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ค่ะด้านในนะคะ ด้านในเป็นเบาะ3แถวนะคะ ตัวนี้ เป็นเบาะ3แถวนะคะ แถวหลังนะคะ สามารถพับได้นะคะ แล้วก็แขวนได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็แถว2นะคะ สามารถพับได้เหมือนกันนะคะ เราไม่ใช้ก็พับเก็บสัมภาระได้นะคะ สะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแผงประตูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูเข้ามานะคะ เดี๋ยวดูสภาพภายใน สภาพโดยรวมของตัวรถก่อน สภาพโดยรวมนะคะตัวนี้ นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ด้านแผงประตูนะคะก็จะเป็นสีครีมนะคะตัดกับสี เทานะคะ ด้านในคอนโซลก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 3.0V ตัวขับ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ 1 ตัวอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเบาะธรรมดานะคะ ตัวนี้ด้านในนะคะ ด้านแผงประตูตรงนี้นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ แล้วก็ตรงกรอบวิทยุนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราขึ้นรถมาดูกันค่ะ ค่ะมาดูด้านข้างนะคะ ขอบประตูนะคะ ประตูนะคะรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะคะ รถประตูเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้น็อตไม่มีขยับเลย เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันค่ะ ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนังตัดกับลายไม้นะคะ เป็นพวงมาลัย Multi-Function นะคะ สามารถเลือกโหมดการใช้งานที่วิทยุตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ ตัวนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 188,429 กิโลเท่านั้นเองนะคะ วิ่งไม่เยอะเลยนะคะสำหรับรถปี 2012 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ทางด้านข้างตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วด้านข้างนะคะ เปิดปิดกระจกมองข้างอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะคอนโซลนะคะก็จะเป็นคอนโซลสีเทานะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ ตรงลิ้นชักนะคะ ตรงที่เก็บของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีครีมนะคะ มาดูคอนโซลกันค่ะ คอนโซลก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่สวยนะคะ ด้านข้างประตูด้านข้างด้านนู้นนะคะ รถก็ไม่มีการถอดประตูเปลี่ยนประตูชนด้านข้างมาไม่มีเลยนะคะ ตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวรถกันคร่าวๆกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะมีคู่มือการใช้งานนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคู่มือการใช้งานเครื่องทรงเครื่องเสียงมีหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามานะคะ เราสามารถถ่ายคลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้ลูกค้าดูในจุดที่ลูกค้าต้องการดูได้นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วนะคะเบาะด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะธรรมดานะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู วิทยุกันบ้าง ตัวนี้นะคะก็สามารถเล่น FM AM เนอะ CD DVD ได้นะคะ ตัวนี้ เชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะคะแล้วก็แอร์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะก็จะมีที่เสียบ USB นะคะสาย AUX ตรงนี้ได้เลยนะคะ power outlet นะคะที่จุดบุหรี่นะคะตัวนี้ระบบการลื่นไถลนะคะสองด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะนี่ที่วางของนะคะตำแหน่งนี้เป็นเบรกมือนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะตัวนี้ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้างด้านบนเพดานนะคะรถสวยกิ๊บๆแบบนี้เลยบนเพดานไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะตัวนี้ ค่ะแล้วก็ ด้านบนตรงนี้นะคะที่ปัดน้ำมีกระจกนะคะที่บังแดดนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บแว่นนะคะ ไฟนะคะติดทั้งสองดวงเดี๋ยวรายละเอียดต่อไปเราไปดูแถวที่2กันบ้างค่ะ แล้วก็มาดูแถว2กันบ้างนะคะแถว2ของตัวรถนะคะตัวนี้นะคะเบาะสีครีมเช่นเดียวกันนะคะสามารถพับได้แบบ 40-60 ปึ๊บ นะคะ สองฝั่งอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่วางของนะคะที่อยู่ตรงนี้ ที่วางแก้วนะคะวางได้เลยนะคะแล้วก็ด้านบนเพดานนะคะจะมีแอร์นะคะด้านหลังก็มีแอร์เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะกลางนะคะเบาะกลางนะคะวางแขนได้เนาะ นะคะเบาะด้านหลังนะคะสามารถ นั่งได้นะคะพับเก็บได้ แล้วก็สภาพโดยรวมนะคะด้านในนะคะสภาพเบาะนะคะเบาะลักษณะการใช้งานนะคะไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะคะตัวนี้นะคะเบาะก็ยังสวยกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะไม่ยุบนะคะไม่แตกนะคะตัวนี้ไม่ขาดนะคะ แล้วเดี๋ยวละเราไปดูรายละเอียดที่ด้านห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงดูนะคะ ตัวนี้มาเริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะมาดูรอยน็อตก่อนน็อตไม่มีขยับเลยนะคะตัวนี้ นะคะแผ่นกันความร้อนนะคะสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยค่ะคันนี้นะคะโลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่นะคะตัวนี้ คันหน้าเดิมๆเลยค่ะคันนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ 3.0V นะคะตัวนี้เป็นตัวขับ2ปี 2012 ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ใครที่ชอบเดินทางกันเป็นครอบครัวนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ เดินทางไปได้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่ง เป็นรถยอดนิยมนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนเลยนะคะคันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จบการดูรถนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะสำหรับ Toyota FORTUNER 3.0V ขับ 2 ปี 2012 คันนี้นะคะสำหรับราคานะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ อยู่ที่ 658,000 บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ 658,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ 0910482587 นะคะ ติดต่อปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์ 11 12 ออโต้ของเรานะคะ อยู่ที่ ซอยบรมราชชนนี 99 นะคะ กรุงเทพตลิ่งชันนะคะ เลยสายใต้ใหม่มาประมาณ 900 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ หรือว่าส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ของเราจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อเงินสดได้นะคะ มีโปรโมชั่นอีกมากมายนะคะ ที่จะนำเสนอให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ